สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดครับบวยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ซูซูกิครับจัดหนักจัดเต็มครับมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้คุณถึง 3 ต่อ ดีลจัดเต็มแบบนี้ครับเฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมจนถึง 31 ธันวาคมนี้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ หมายว่าถึงข่าวที่น่าสนใจฮะย้ำอีกครั้งเชลซีจะเจอกับนิวคาสเซิลในสัปดาห์นี้นะครับก็มีการยืนยันว่าไซมอนฮูเปอร์ครับจะทำหน้าที่ตัดสินเกม Premier League ของเชลซีในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลส่วนห้อง VAR เนี่ยจะเป็นจอห์นบรูคส์ครับที่รับหน้าที่ในเกมนี้นะครับ ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์ว่าเลวายคูวิลและมาโลกุสโตเนี่ย จะกลับมาได้ทันในเกมกับนิวคาสเซิลนะครับโดยทั้งคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและโรเมโอลาเวียมีโอกาสได้ลงฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มเติมแล้วก็ทดสอบความฟิต ต่อทีมงานของโปเชติโน่แล้วนะครับ ขณะที่นิซาคินเซล่าก็รายงานบอกว่าเชลซีกำลังเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆแม้จะมีเอ็นคุนคูเข้ามาเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามหากนักเตะกลับมาลงสนามได้ก็จะเป็นการยกระดับแนวรุกให้กับทีมได้ด้วยเช่นกันนะครับ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานบอกว่าเอ็นคุนคูยังไม่ได้เข้าร่วม session การซ้อมแบบทีมครับมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะเรียกความฟิตทันในเกมวันเสาร์นี้นะครับซึ่งผมก็เชื่อแบบนั้นนะผมเชื่อว่าดีไม่ดีในสำรองอาจจะไม่ติดด้วยนะครับมาอีกทีหนึ่งก็น่าจะเดือนธันวาคมเลยนะฮะ ขณะเดียวกัน Sky Sport บอกว่า คีแลนทิปเปียครับกลับมาลงฝึกซ้อมได้เต็มรูปแบบ และจะพร้อมลงเล่นในการเจอกับเชลซีนะครับ นอกจากนี้ฮะมีบอกว่าสถิติ 5 ทีมที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งมากที่สุดใน Premier League ฤดูกาลนี้อันดับ 1 อาร์เซนอลนะครับ438 ครั้งอันดับ 2 สเปอร์ครับ434 ครั้งอันดับ 3 เชลซีครับ423 ครั้งแล้วก็อันดับ 4 แมนซิตี้ครับ407 ครั้งนะครับเชลซีนี่สัมผัสบอลในเขตโทษเนี่ยมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนะครับ ขณะที่เบนจาคอบครับรายงานบอกว่าเชลซีและกรณีเรื่อง Financial Fair Play เนี่ยยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดใดๆทั้งสิ้นมันเป็นการด่วนสรุปไปนะครับหากจะบอกว่าเชลซีจะโดนตัด30แต้มหรือโดนปรับตกชั้น ทุกเคสในเรื่องแบบนี้มันแตกต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปกังวลจนเกินเหตุนะครับ ขณะที่ Sky Sports ในเยอรมันครับรายงานบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกและดอร์ทมุนด์เนี่ยทั้งคู่ไม่ได้แข่งขันกันเพื่อเซ็นสัญญากับชาโลบาครับในเดือนมกราคม เนื่องจากนักเตะมีอาการบาดเจ็บทำให้ชาโลบาจะกลับมาฟิตอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับ ส่วนนิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าดูเหมือนว่าลูกาคูเนี่ยกำลังสร้างมูลค่าทางการตลาด นะฮะเพื่อย้ายจากเชลซีอย่างถาวรในราคาประมาณ37ล้านปอนด์ฟอร์มของเขาดีในโรม่าและทีมชาติเบลเยียมทำให้โรม่าต้องการที่จะเซ็นสัญญากับลูกาคูแบบถาวรด้วยนะครับ ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็บอกว่า โรเมลูลูคาคู มีเงื่อนไขคล้ายๆนะการฉีกสัญญาแต่ไม่ใช่เงื่อนไขทางการนะครับมันมีลักษณะเหมือนข้อตกลงระหว่างลูกผู้ชายมากกว่าที่จะยอมให้นักเตะย้ายทีมได้ในราคา40ล้านยูโรซึ่งราคานี้ไม่ใช่เฉพาะสำหรับโรม่าแต่เป็นทีมไหนก็ได้นะครับ ขณะเดียวกันนิซ่ากินเซล่าก็บอกว่าทุกคนที่เชลซีแฮปปี้มากๆกับคอนอร์กาลาเกอร์แต่เรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กลับยังไม่คืบหน้าตอนนี้กลายเป็นว่าโปเชติโน่อาจจะเป็นคนเดียวที่โน้มน้าวให้กาลาเกอร์อยากจะอยู่กับทีมต่อไป ส่วนเดอะไทมส์ครับบอกว่าเชลซีนิวคาสเซิลเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแมนซิตี้เอเวอร์ตันวูฟแล้วก็ฟอเรสต์เนี่ยต่างลงมติคัดค้านการห้ามไม่ให้เซ็นสัญญานักเตะแบบยืมตัวจากสโมสรพันธมิตรนะครับ ซึ่งสกายสปอร์ตก็บอกว่าผลการโหวตนะฮะกฎการยืมตัวนักเตะ จากสโมสรพันธมิตรที่มีเจ้าของเดียวกันในวันนี้อยู่ที่13-7 คะแนน ซึ่งผลโหวตเห็นด้วย ไม่ถึงเกณฑ์ที่ Premier League กำหนดนะครับเพราะว่าจะต้องมีการโหวตให้เห็นด้วยมากกว่า14คะแนนถึงจะผ่านเกณฑ์จึงส่งผลให้สโมสร Premier League ยังสามารถนะฮะยืมตัวนักเตะจากสโมสรที่มีเจ้าของเดียวกันได้ในมกราคมนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนิวคาสเซิลยืมตัวรูเบนเนเวสนิวคาสเซิลทำได้นะครับตอนนี้ทำได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ขณะนี้เดียวกันนิซ่ากินเซล่าก็ออกมาพูดถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนครับ เขาบอกว่าโอซิมเฮนชอบเชลซีครับผมมีข้อมูลมาสักพักแล้วนะครับเขารักเชลซีมาโดยตลอดเขารักดร็อกบาพวกเขามีความคล้ายคลึงกันแต่เขาก็สนใจแมนยูไนเต็ดแต่แมนยูไนเต็ดไม่ได้ต้องการเซ็นสัญญากองหน้าครับ โดยแนวโน้มเนี่ยมันคือเชลซีครับอาร์เซนอลสเปอร์ที่แข่งขันกันซึ่งเชลซีน่าจะ เรียกว่าโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเลือกเชลซีนะฮะจากทั้ง3ทีมนะครับอันนี้เป็นความเห็นของนิซ่าคินเซล่านะฮะที่เขามองว่ามาเชลซีแน่ ขณะที่เดลิเมลรายงานบอกว่าเชลซีคือเต็งหนึ่งครับที่จะได้วิกเตอร์โอซิมเฮนไป ร่วมทีมนะครับ แล้วก็ไซมอนฟิลิปครับรายงานบอกว่า เชลซีเนี่ยจะกลับไปไล่ล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับซึ่งตอนนี้ไมเคิลโอลิเซ่ยังไม่หายเจ็บกับพาเลซเลยนะฮะยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะเอเย่นของเคนนี่ปราเอสครับพูดถึงข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีครับเขาบอกว่าเคนนี่คือนักฟุตบอลดาวรุ่งระดับนานาชาติในเวลานี้เชลซีเองก็มองหาการเสริมทัพอยู่ตลอดเวลาพวกเขาจะดึงเคนดี้ไปในปี 2025 จึงไม่แปลกเลยที่เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเขาบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูฮะว่าเคนดี้เนี่ยเจ้าหนูรายนี้จะ สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่ไปเล่นได้กับทีมชาติหรือเปล่านะฮะเห็นว่า บอล ทีมชาติเนี่ยเล่นดีมากนะสำหรับเคนดี้ปาเอสนะฮะเล่นกับไกเซโดนี่โดดเด่นมากๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเคสของโอซิมเฮนครับที่เขาเหมือนจะมีใจให้กับทางเชลซีนะครับจะเป็นไปได้ไหมสำหรับโอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นะครับมกรานี่คงยากนะครับอย่าเพิ่งไปหวังเลยผมว่าซัมเมอร์มีโอกาสมากกว่านะครับก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ